วันนี้ทีมงานช่างบอยบ้านน็อคดาวน์จะพาทุกคนมาชม บ้านน็อคดาวน์สไตล์นอร์ดิก ขนาด 25 ตารางเมตร ใช้เป็นออฟฟิศหรือร้านกาแฟ และรีสอร์ทไว้ปาร์ตี้หรือพักผ่อน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่าย แต่แฝงด้วยเสน่ห์อบอุ่นและทันสมัย บอกเลยว่าตั้งแต่ดีไซน์จนถึงบรรยากาศรอบบ้านสวยลงตัวจริง ๆ ตัวบ้านโดดเด่นด้วยหลังคาทรงนอร์ดิกสูงสไตล์นอร์ดิก ที่ช่วยให้บ้านดูสง่าและโปร่งโล่ง ผนังใช้โทนสีเทาอ่อน ตัดกับสีดำเข้ม ทำให้บ้านดูอบอุ่นและโมเดิร์นในเวลาเดียวกัน ประตูและหน้าต่างกระจกบานใหญ่รอบด้าน ช่วยเปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับวิวภายนอกได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้ามาภายใน จะสัมผัสได้ถึงความโปร่งสบาย ด้วยเพดานสูง และพื้นที่ใช้สอยที่จัดสรรอย่างลงตัว แสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาผ่านกระจกใส ช่วยให้บ้านสว่างและประหยัดพลังงาน พร้อมบรรยากาศอบอุ่นเหมาะกับการพักผ่อน รอบตัวบ้านมีพื้นที่สำหรับจัดสวนเล็กๆ เพิ่มความร่มรื่น ถึงแม้จะเป็นบ้านน็อกดาวน์แต่รายละเอียดงานก่อสร้างสวยงาม แข็งแรง และตอบโจทย์การอยู่อาศัยทั้งในเมืองและต่างจังหวัด สรุปแล้ว บ้านน็อกดาวน์สไตล์นอร์ดิกหลังนี้คือความลงตัวระหว่างดีไซน์ทันสมัย ความอบอุ่นเรียบง่าย และบรรยากาศที่น่าอยู่ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่สวย ใช้งานได้จริง และพร้อมสร้างช่วงเวลาดีๆ ให้ครอบครัวครับ ฝากติดตามผลงานช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะครับ